นี่นะคะ ตัวแม่ก็ลงมือทำเองเลยนะคะพาลูกๆเฮ็ดพี่น้องแม่งาน แม่งานวันนี้ เฮ็ดให้มันงามๆคือแม่เฮ็ดเนี่ยแม่แม่เบิ่งมันเฮ็ดเอา
มึงคือบานแต่เร็วเดี๋ยวมึงอย่าเฮ็ดบานที่แต่ของไหล
จูมซะก่อนหน่อย
เออ
ก็ที่จูมตัวนี้ก็ที่
จูมซะก่อน
ทำตามรูเนาะ
จูม
เรื่อยๆช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเพราะว่าเขาเฮ็ด ให้พ่อใหญ่ค่ะสุดท้าย อันนี้ทีมงานชายแท้ อันนี้จกตาเอาแกไหนไหมนี่ <laughs> เราลงสวนเองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณเดเด้ก็กำลังเริ่มจับผ้านะคะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ทางผีก่อนพี่น้อง ช่วยกันทุกแผนกนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ มีหลายส่วน
ไม่ได้จ้างใครเนาะ
แมนออร์แกไนเองบ้านเฮาก็คือ งานศพงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ใส่ทีมงานเฮาเบิดช่วยกัน คนละไม้คนละมือนะคะ
กูเตอร์ กูเตอร์ถ้าเทียไอ้พงบวชสิบ่ได้ไปจัดอยู่เมืองเลยบ่
อ่า
ไปเบิร์ด
ไอ้เบิร์ดมาแต่เราเตีย
อืม อันนี้เอาถุงใส่โออิซิสนะคะ
เอ็มหน่อยอุ้มหน่อยก่อนเลย
กูเตอร์นะคะ เป็นคนคุมแปลนงาน กูเตอร์ค่ะ ขอดูแบบหน่อยยังไงคะงานแบบ
เอ็มอ่อนนี่เลย
reference คร่าวๆ
แบบที่สุดค่ะ
งานพ่อใหญ่พี่น้อง จะหนักจะเต็มทีมงานซอยกันคนละไม้คนละมือ
เออนั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นดอกไม้สดนะคะคูเตอร์เราลงดอกไม้สดหมดเนอะแล้วก็เราก็ไปซื้อต้นไม้มาจากยโสด้วยที่เราได้มานะคะ
ใช่ครับ ตรงกลางนี่ก้อนนึง
ที่ดำเหรอครับ
ที่ดำไม่ต้องใส่หน่อยหู
นี่
ผาอยู่บอก
ฮะ
เพิ่งมีผา
เท่าไหร่
เอาไปใส่เพิ่มมันก่อนหนึ่ง
เออมองหันนะมองเจียหันเนาะ
มองที่วิ่งยืน
มองพี่มิ่งยืนนะคนละก่อน ฮะ
มีหลายแผนกนะคะ ทีมงานนี่เฮ็ดงานเหมาบ่นี่หรือว่ารายวัน
รายวันค่ะ
เฮ็ดงานรายวัน
นั่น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  เป็นงานรายวัน
น้องๆมาช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือ
ทางงานหมอนั่นแล้วเรียวจะโดนแล้วดิ
จริง
<laughs> งานรายวันก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆบอง
เนียนทำไปเรื่อยๆ ไปแต่คนยางยังมาเล่งอยู่ดิ
เอามาเอาไปไปสู่
และหลังจากที่เราจัดดอกไม้อะไรเสร็จนะคะ น้องๆก็จะซ้อมรำหน้าไฟกันต่อนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้สดทั้งหมดเลย
เออ
ต่อไหม
เพราะว่าต้นกระถางนี่สิไปตั้งนั่นอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องเสียบใส่กระถาง
<laughs> ดอกไม้อ่ะสวยมาก
แล้วก็ล้างอีทนั่นล้าง
อันนี้ดอกไม้สดนะคะ ทั้งหมดเลย
เอาหลังหลังเสียงห้างอยู่ด้วยนะแบบว่า
พี่เก๋กับพี่ละไมนะคะกำลังเอ่อ เฮ็ดดอกไม้ เพราะว่าเพิ่นเอาใบออกให้มันเรียบร้อย อันนี้ก็มีต้นกล้วยพร้อมพี่น้อง แล้วก็มีทีมงานน้องแทมนะคะ
พุตเตอร์สองต้นนี้หลี
แล้วก็น้องน้อยแล้วก็น้องนนท์นะคะอันนี้เฟอร์บีเพิ่นมา
สองต้นนี้หลี
เก็บซอยนนท์กำลังทำกระถางดอกไม้
ฟ้าคือเฮ็ดดีแต่ว่า
มันกำลังต่อไฟพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดงานน่าจะหลายชั่วโมงอยู่ ซอยกันคนละไม้คนละมือ เฮ็ดให้สมเกียรติพ่อใหญ่พี่น้อง เพราะว่าบอสเพิ่นมาแล้วนะคะ เพราะบอสเพิ่นไปกินข้าวพี่น้อง
ใช่ตรงอีกนั้นก้อนหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นก้อนหนึ่ง
บอสเพิ่งมาจากกรุงเทพ
เอ็มหน่อยนะเอาเส้นข้างในหนึ่งก้อนหนึ่ง
นี่เราก็จะมาทำงานกันต่อ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ
ข้างในนะก้อนหนึ่ง เตรียมข้างในก้อนหนึ่งแบบแบบนี้
ตอนนี้น้องๆทีมงานก็เริ่มลงสวนนะคะ น้องการก็กำลังลงดอก
ไม่เคยทำนะคะ นี่ทำครั้งแรก
เออเออเจ็บ สุดอีกเลย
เสียบคัดกันบ่หรือว่าเสียบบ่ได้ละข่อยกัน ทำครั้งแรกนะคะตื่นเต้นมาก
ถ้าเติร์ดเซตนี้ก็มีแต่ใบ
อีหลี
ทีมงานซอยกันอันนี้เป็นชายแท้จับผ้านะคะสองคนนะคะ
กระยามาเสียบโลด
เป็นขีด บัดนี้
แม่จะมาเมืองชายแท้จับผ้า
ขยับ
กูกำลังยืนกินย่างหมูอยู่แค่นี้รักกับแก้มมันนะกูเลยต้อง
ถ้ามันบ่ได้สันดึง ค่อยๆดึง ไล่ไหมจับไหมแล้วตั้งสันขีดมันสิหย่อ
ผู้ใด
เอาล่ะ
นี่แหละ เสียบเลย
ไอ้ว่าขนาดมันโกงแมนมันโกง
ขาหน้า
นี่ไอ้ไอ้ตรงว่าบึง
มาค่ะ
เขาจะทำบึงมัน
มาค่ะ
ลูกๆซอยกันคนละไม้คนละมือ
จัดเองไม่ต้องจ้างออยแกไนท์ค่ะ แต่ว่าซื้อของเนี่ยหมดสองหมื่นเลยนะเนี่ย
พ่อดอกไม้สดเบิดเลย ลงดอกไม้สดแล้วก็ซื้อต้นไม้พร้อม
ใส่ดอกไม้สดหมดเลย
ทีมงานเรา
เราไปซื้อต้นไม้ไกลจนถึงยโสธร
มาเบิดเลยที่แรกที่แรกอะข่อยว่าแม่นสิไปห้ามเล่าหรอกกับไปส่งเราซื่อๆก็เลยบ่ได้เตรียมอันนี้มาเบิ่งคงใส่เสียขาว
เอาดอกมันคือตอแถวฝั่งนี้
นี่นะคะ
งานประกอบเหรอ
เด็กผู้ใหญ่มาแล้วนะคะก็จะจัดเตรียม ให้สมเกียรติผู้ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่มาก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ
เขากำลังคัดอยู่เพราะมันมาไม่
ฝั่งนี้ก็กำลังเริ่มละเลง ทีมงานชายแท้ ปักดอกไม้ อันนี้ซาผมสั่นได้นี่
มุมเล็ก ค้างเงี้ย
แดนเซอร์ชายมาปักดอกไม้แดนเซอร์
ขามเลยว่าเลยเพราะว่า
ดูมาช่อนี้ดิ
พอมันมันจะสีคำได้
แดนเซอร์ยิงแบกของบ่แดนเซอร์ใส่ปักดอกไม้ <laughs> น่ารัก
เพราะว่าอายาคนตก
ซอยกันกำลังลงสวนพี่น้องกำลังลงสวนดอกไม้
นี่ใช่ไหมใช่ไหม
เออมันตูดิแม่นเด็ดรถนั่นละ
โอเค
แดนเซอร์ยิ่งคัดใหม่แดนเซอร์ใส่ปักดอกไม้
ถ้าบอดแน่
อ๋อ
แบบแรง
มันไปลอยกินเข่าด้วยนี่ โนซี่เนี่ย
วันฟัง ฟังสวด
ของคนบ่อยู่ที่นี่
ท้องเดือดวะ
ท้องโพดพร้อมบ่
ผู้หิวเหรอ
คนกินเดินดีทอก
บ่ขี้บ่ขี้
เดี๋ยวเราอีก เหยียบมันออกมาเลย
ท้องกระเพาะเดือดดีวันนี้
เดือด
โอ้มันต้องออกขายาว
ขนาดมันจะสวยเหรอ
เห็ดไหม
ก็ไม่ดีท็อกยัง
แบบเห็ดไหมมันอนาโพดตัวเห็ดตังสี่คู่ตัวเห็ดไหมนะ
นี่นะคะ ตัวแม่ก็ลงมือทำเองเลยนะคะพาลูกๆเฮ็ดพี่น้องแม่งาน แม่งานวันนี้ เฮ็ดให้มันงามๆคือแม่เฮ็ดในแม่แม่เบิ่งมันเฮ็ดเอา
มันคือบานตะเร็วเดี๋ยวมึงอย่าเฮ็ดบานที่แต่ของไหล
จูมซะก่อนหน่อย
ก็ที่จูมตัวนี้ก็
ทำตามรูเนาะ
แต่ละคน
ตั้งแต่เกิดมากก็ร่างขังแรงในชีวิตแล้วนี่
คือเฮ็ดเป็นเกี่ยวดีเลย
เออเดี๋ยวอะไรเนาะบาด
บ่ปี ไหน เออที่ทำว่ามันเกี่ยว
เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตงานนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ อันนี้น้องนนท์เสียบไปเสร็จแล้ว ไหนกำลังสี ลงอีกตัวหนึ่ง อันนี้เธอจะทำเหมือนกันเลยเหรอ ใช่ไหม อันนี้กำลังจะลงนะคะ พี่เก๋คุงกับพี่ละไมนะคะ ตัดใบนะคะ
บริหารตัวสิ่งก็ไม่ขายเลย
โอ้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 เดี๋ยวสิใส่สติกเกอร์ไว้ให้ดอก เดนสาวสวยกำลังลงสวนจ้ะ สวัสดีน้องการโนะด้วยนะคะ
ไม่เป็นนะคะแต่ก็จะ
เรื่อยๆช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเพราะว่าเขาเฮ็ด ให้พ่อใหญ่ค่ะสุดท้าย อันนี้ทีมงานชายแท้ อันนี้จกตาเอาแกไหนไหมนี่ <laughs> เราลงสวนเองเลยนะคะ
ต้องให้มันพุ่มหน่อย
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์คูเตอร์
ได้อยู่บนองการ
ได้ไหม
ได้มากการ
ต้องปรับอีกนิดบอก ไหน เอาไปวัดดู
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้ทุกท่านได้ดู
อ๋ออยากให้ยอดมาเหมือนกัน